โยให้สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมฟุ๊กไม่นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่เกม UNISON ปลีกนะครับ
อยู่สันหานะครับหาเหว
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมา
นี่ไงน่ารักนี่ตัวนะ
แล้ววันนี้เราก็จะมา เล่นกันให้ดูนะครับ
จะมา รักกันนะฮะ น่ารักมากเลยนะฮะ
หน้าระบบเกม UNISON League นะครับมีมากมายนะครับตั้งแต่แฟชั่นนะครับ
นี่แต่แฟร์หำไปยันแฟีร์หิว
แฟชั่นก็ม
กันเลยนะครับ
แฟชั่นก็มีที่เรามีนะครับต่างๆมากมายนะครับ มากมายจนจำไม่ได้เลยครับมาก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 
มากหำ หำไม่ได้เลย โอ้กวางเรนเดียร์
มากมากนะครับจนเราจำไม่ได้เลยก็เป็นได้นะครับ
กวางเรนเดียร์ฆ่า ต้องฆ่ากวางต้องฆ่ากวาง
แล้วก็นะครับมันก็จะมี ของต่างๆให้มากมายนะครับคุณก็จะ
เช่น พี่คนนี้ที่แต่งอยู่แสดงว่าเป็นครูครับใส่แว่นเลย
ครับเป็นครูครับ
ชุดแม่งไม่เข้ากันเลย
กูตบมือฟันแยกเลยเนี่ย นะครับชุดนะครับก็ชุดก็
ชุดไม่เข้ากัน ฟินิกซ์แม่งอัพคูจาก ดีบนกบน
นะครับชุดก็มีอยู่หลายแบบนะครับให้ท่านเลือกนะครับ
ชุดก็ไม่ยอมหำแบบ
อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีนะครับ หลายเชือกหลายชาติสู่แดนสุขีนะครับ
เค อา ยายาอายา
นะครับมันก็มีชุดให้เลือกนะครับ
ทำยังไงฮะ
แล้วก็แฟชั่นตรงที่ดาบนะครับ ดาบผมมีแต่เกร
ด่างเกย์ไทยแล้วรู้จักป่ะ
ด R ขึ้นนะครับ นะฮะ
ทุกคนอาจจะรู้คำคำนี้ว่ามันคือคำอะไร
ดาบพวกนี้นะครับไม่มีนะครับ นะฮะ
ไอ้หำเกย์ไทยครับ
นะครับเราจะไปสู้นี้นะครับ นะครับใช้ AP ที่1ครับ รับโบนัสเหรอครับรับโบนัสอะไรครับ โอ้สุดยอดแล้วแม่เจ้าพระเจ้าช่วยกูบัญชี
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
หำใหญ่
อันนี้แล้วกัน อ้าว ใช้ ใช้อีก โอ้โหสุดยอดจริงครับเมื่อกี้ คนอากาศมาเหอะ
โอ้โห
คือ55 43
ของนอก น่ารักกว่าดิ
55อยากให้อยู่ทีมกู คนก็ว่า
อู้หนึ่งนะกูไม่ชอบกูขายทิ้งแม่งเลย สัตว์
55ขอ55อยู่ทีมกู55ไปไหน อ่ะเอาไงเอากันวะ นะครับขอตัดแป๊บนึงนะครับ
คือสำนักหาแคทเกมมิ่งฮะ
เอาละ เริ่มแล้วครับ โจมตีครับรัวๆครับไม่ต้องสนรัวๆแล้วครับ รัวๆแล้วครับ
มิสเตอร์ฟัวรัว
เอาอยากได้ก็เอาครับ
บัวหำได้ก็หำไป อย่ามาแห่ตอนนี้
นะครับเล่นจากตัวที่มัน
อย่ามาเหอตอนนี้อย่ามาเหอนาย ไม่เหอนาย
นะครับ
เบื่อหน่ายจริงๆวันนี้คนต้องเบื่อหน่าย ต้องเบื่อหน่ายทุกคนเลยนะ ฉันรักเธอ นานๆเท่าไรเธอรู้ ไหมว่ากูไปขี้เท่าไหน ฉั
เอ้ยฝน
นฮบเธอ มาคัดเท่าไรก็คัด
เอ้ยจ้ะ
ไหม
ต่อไปก็มึงแล้วกัน
มา
จะสู้มันนะ นะครับประตูทำไม่ต้องช้า
ฉันแฮปเธอ มาแฮปเท่าไร
สายเวทมันอยู่ไหนวะเล่นสายเวทก่อนเลยดีกว่า
อยากแฮปเท่าไร แอดเท่าไร
11 12มันก็คือแม่งเลย
แอดเงิน แอดเมื่อนาน
ลืมทำแล้วแท็กเหรอเอ้ยเดี๋ยวค่อย
ฉันตั้งแอดมาแอดเท่าไรเลย แอดรู้มา ไอ้เหี้ยอัพกันระยำเลย โอ้โหหมู อยากได้หมูมันก็มาเลยฮะ ที่เหลือเราก็บอก
ขอให้
ขออภัย ที่เสียมารยาท ฉันเฮียเธอ ฉันเฮียเธอ นานเท่าไรเธอรู้ไหม มาเกลียดเกลียดเกลียด ฉันเกลียดเธอ มาเกลียดเท่านั้นนะ โคตรเกลียดเธอเกลียดเธอมานาน เกลียดโคตรโคตรฉันโคตรเกลียด มาเกลียดโคตรโคตรเลยฉันโคตรเกลียด เกลียดจริงไหมว่ามึงต้องเฮีย เฮีย ทำไงไง มันนานเราให้
ไปให้หมดดิเฮ้ย เย้
โอ้ย ก็ได้นะเก็บมา ก็ได้นะเก็บมา แควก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  แควกแควกแควก แควก ฉันแกล้เธอ เอาแควเท่าไร ทำไงอ่ะ
อันนี้ไม่เขียน
จะออกมาทำไมอ่ะ
เอาแล้วมึงทีเนี้ย
เออ ไอ้พวกแพ้แล้วแพ้แล้ว
เอาแล้ว โจมตีมาก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยเมินเมินเมิน ไปเมินแล้วก็โจมตีครับ
ทำไมนี้ตามหาง่ายวะ หากมุดเธอ เธอทำให้
นะครับนั่นกับความเสื่อมที่มีมาโหดจัด เล่นสายเวทก่อนดีกว่า
เธอถูกแพ้
มันไม่ค่อยชอบสายเวทตรงนี้แหละ
โอ้โห
ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
คาลูยาตาลูกา
เออ
เออ เพื่อนเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวด้วย
ไปไปไปมานอนตรงนู้นอ่ะใครอ่ะใครอ่ะชื่ออะไร ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรบอกมาชื่ออะไร ชื่ออะไร
โอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ชื่อโป้เหรอ ชื่อโป้เหรอ
ชื่อโมโม่
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ลุงโป้ อ๋อ
ชื่อคายบิโก้ คนละเท่าไหร่แม่ อ๋อ อืม อืม อ้าว อือหือ ใช่แล้วครับ ความโหด และความหิวโหย อือหือ อืม เอา มึงของเอาอ่ะ อืมอืมเอามึง เอา เอาเหรอ เอาตัวต่อ ตู้เปล่า ขออยู่คนโหดแล้วกัน ขออยู่ด้วยกันสามคนอ่ะ จะได้ป่าวะ อือหือ ฮะ อ๋อคือ กูเล่นสายเวทกันเลยอะ
เติมสี่เลย ค่ะ เพื่อ
หมอมั่งทุกตัวค่ะ เอาละครับ งั้นวันนี้เราขอตัว สำหรับหน้าครับอย่าลืม